สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้าวันนี้ได้ปลาส้มทอด อืม มันเป็นตาแซ่บมากดู ดูมันเป็นตาแซ่บคักปานใดพี่น้อง อืม ต้มไก่ ต้มไก่ใส่เห็ด เห็ดนางฟ้าพี่น้องอืมแซ่บ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องก่อนไปทำงาน ตรงท้องมันจะเป็นเม็ดเผานะจ๊ะ ไม่มีหอมเลยจ้ะพี่น้องก็บ้านไม่มีหอมก็เลยได้ตามเนี่ย อร่อย อืม เปรี้ยว เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวแน่ อร่อยไหมเนี่ย อืมจะได้กินต้มไก่ ต้มไก่ เห็ดนางฟ้า อืมแซ่บ คำแรกติดคอ คำต่อไปติดใจ ต้มไก่พี่น้อง อืม ต้องกัดอ่ะ แซ่บ เนื้อปลา กินกับข้าว ตอนเผ็ดไปเนาะ เผ็ดได้บ่เนี่ยกินพริก วันนี้เราจะผัดหมูรุนกันนะจ๊ะทุกคน อันนี้เราก็จะเจียวกระเทียมกับ ต้นผักชีเข้าด้วยกัน เพราะว่าเราไม่มีรากผักชีนะจ๊ะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยเพิ่มความหอมจ้า ผักเราก็จะมีเท่านี้ค่ะกะหล่ำกับแครอทนะจ๊ะคุณดู เครื่องปรุงเราก็มี น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวน้ำตาลเกลือแล้วก็รสดีจ้ะ จะผัดหม้อใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะผัดให้กระเทียมมันหอมหอมเหลืองๆก่อนจ้า แบบวุ้นเส้นแบบวุ้นเส้น ตัดได้เลยค่ะให้มันได้ฝอยไปเลยนะจ๊ะ โบรุนโบรุน ใส่กะหล่ำลงไปเลยค่ะ กะหล่ำหั่นฝอย แครอทลงไปจ้า ผัดให้ผักยุบก่อนแล้วค่อยปรุงเครื่อง กะเอาเลยจ้ะพี่น้องให้มัน balance กัน แล้วเราจะผัดให้ผักมันสุกก่อนเลยจ้ะแล้วค่อยปรุงเครื่อง ปรุงรสกันเลยนะจ๊ะทุกคน เราก็ผัดไม่ให้มันสุกเยอะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะจ๊ะ น้ำตาล กากาเอาจ้ะ ซอสฝาเขียวจ้ะ แล้วค่อยชิมเอาทีหลังเนาะขาดอะไรก่อน รสดีจ้ะพี่น้อง ไม่มีผงชูรสนะจ๊ะร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสจ้า น้ำมันหอยจ้า
Jeg vil ikke vaske.
<laughs> วูฟ ใส่ลงไปจ้า
Hæ? Nei, må jeg.
คนจ้า
Fordi en gang jeg glemmer, så jeg ikke vasker oppvaska må jeg.
คนจ้าให้มันเข้ากันก่อนเด้อพี่น้อง เข้ากัน ชิมรสแล้วจ้าโอเคแล้วจ้าเราก็ใส่เส้นลงไปจ้ะพี่น้องอืม ใส่เส้นลงไปเลยจ้า เราทำไว้เยอะๆนะคะทุกคน อันนี้อยู่ได้ประมาณสามวันพี่น้อง เราจะแช่ตู้ไว้ตลอดนะคะเนาะ เราจะยังไม่ห่อหมดนะทุกคนถ้าห่อไปหมดแป้งมันจะเปื่อย มันจะขาด แต่เราพัดไปเฉยๆนี่ค่ะทุกคนสีสันน่ากินบ่ ผัด เริ่มแห้งแล้วค่ะหน้ามันแห้งแล้วเนาะแล้วก็จะ พอแล้วค่ะโรยด้วยผักชีพี่น้อง โรยต้นผักชีจ้า เดี๋ยวเราจะปั่นเนื้อไก่มาใส่ที่หลังนะคะเราจะไม่เอาเนื้อไก่มาผัดเนาะเราจะต้มเนื้อไก่แล้วเราก็เอาไปปั่น แล้วเราก็เอามาใส่ แยกใส่ต่างหากเพราะว่าบางคนก็ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะเนาะ เราก็เลยไม่ผัดรวมกันค่ะ สวยงาม ไก่ทอดร้อนๆจ้า ไก่ทอด ชุบแป้งทอดไก่ชุบแป้งทอด ร้อนๆ ชิ้นละ ฉีดสี่ชิ้นหกสิบเก้าโคนจ้าสวยงามมากเลยนะจ๊ะ ทอดหมูติดมันพี่เนาะอืม ดูดิ หมูมันติดมัน เขาปาดออกพี่น้องมันมันมันหลายโพดเขาก็เลยเอามาหมักทอดนี่ แต่แซ่บปะยัง นี่มันเป็นหมูแบบนี้จ้ะ มันมันหลายแล้วนะเขาก็ แยกออกพี่น้อง แล้วก็หมักซอส กินกับข้าวร้อนๆแซ่บๆเนาะอือพี่น้องเนี่ยโอ้ย หมูติดมันจ้า